สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ Esan Zap ขอฝากข่าวไปยังผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ตอนนี้มีกระแสข่าวเรื่องการจ่ายเงินโครงการเราชนะสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลายคนสงสัยนะคะว่าสรุปแล้วจะได้รับเงิน 1,000 บาท หรือว่าจะได้รับตามที่ทางโครงการเราชนะแจ้งตารางการโอนเงินมานะคะ 675 บาทถึง 700 บาทกันแน่ แล้ววันนี้ Esan Zap ไปติดตามข้อมูลข่าวสารมาให้แล้วค่ะ ข่าวด่วนข่าวจริง และจะมีการโอนจริงนะคะ ในส่วนของบัตรคนจน หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะสำหรับประเด็นที่หลายคนนะคะที่ถือบัตรคนจนตอนนี้ รู้สึกกังวลแล้วก็งงว่าตัวเองจะได้รับเงินเท่าไหร่ Esan Zap บอกย้ำตรงนี้ว่าพรุ่งนี้เงินโอนเข้า 1,000 บาทชัวร์ 100% แน่นอนค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลัง แล้วก็มีการยืนยันว่าจะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน 1,000 บาทเลยนะคะ ส่วนตารางการจ่ายเงินที่คุณผู้ชมหลายท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายคนสอบถาม หรือว่าค้นหาเข้าไปในโครงการเราชนะ ผ่านชื่อสกุลแล้วก็ค้นหาด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนขึ้นในตารางนะคะ แจ้งว่าจะมีการโอนเงินให้ 675 บาทถึง 700 บาท ซึ่งตอนนี้นะคะในโปรแกรมของโครงการเราชนะยังไม่แก้ไขว่าให้เป็นฐาน 1,000 บาทนะคะ แต่เขาก็จะมีคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่าภาครัฐก็จะมีการโอนเงินเข้าให้สัปดาห์ละ 1,000 บาท โปรดตรวจสอบยอดเงินก่อนใช้สิทธิ์ทุกครั้งนะคะ Esan Zap นำคลิปตัวนี้มาให้คุณผู้ชมได้อ่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแน่ชัดได้เลยว่าตอนนี้ได้รับเงิน 1,000 บาทแน่นอนค่ะ ไม่ใช่ 675 บาท หรือว่า 700 บาทแต่อย่างใด ยินดีด้วยนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ก็จะได้รับเงิน 1,000 บาทเหมือนกลุ่มอื่นนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าโปรแกรมในโครงการเราชนะตอนนี้ยังคงไม่แก้ไขยอดเงินให้เป็น 1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ถึงจะมีการโอนเงินแล้วก็แจ้งวันกำหนดการโอนแบบนั้น แต่ว่าก็มีหมายเหตุด้านล่างว่าภาครัฐนะก็มีนโยบายในการเพิ่มสิทธิ์วงเงินช่วยเหลือ เพิ่มเติม 2,000 บาทต่อคนอยู่แล้ว โดยแบ่งการโอนเป็นสัปดาห์ละ 1,000 บาท ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ 675 บาทหรือ 700 บาท ตามตารางการโอนก็จะได้รับในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐ ในการเติมวงเงินสูงสุดสัปดาห์ละ 1,000 บาทให้ใช้จ่ายด้วยเหมือนกันค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องจริงข่าวจริงสบายใจได้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชม พรุ่งนี้รับเงิน 1,000 บาท เหมือนกันกับกลุ่มอื่นค่ะ สวัสดีค่ะ